ถ้าคุณกำลังมองหา gimbal มือถือดีๆ สักตัวหนึ่งนะคะ อยากจะใช้ไลฟ์สดท่องเที่ยวคนเดียว vlog และอื่นๆอีกมากมาย ก็ลองมองหากันได้เลยค่ะ ในการใช้งานนะคะที่เป็นทั้งขาตั้งกล้องไม้เซลฟี่ และแบตเตอรี่สำรอง คลิปนี้จะช่วยทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะ และวันนี้เราจะมารีวิวเทียบกันทั้ง สอง รุ่นนี้เลยค่ะ นั่นคือในรุ่นของ Insta โฟร์ ทู และรุ่นใหม่ล่าสุด Insta โฟร์ ทู Pro จะต่างกันยังไง มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง และคุ้มค่ากับการจ่ายเพิ่มขึ้นมากแค่ไหน ยังไงติดตามกันได้เลยในคลิปนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาแกะกล่องทั้ง สอง รุ่นไปพร้อมๆกันนะคะ ทั้ง Insta สามหกศูนย์ Flow ทู และ Flow ทู Pro ค่ะ ด้านในกล่องจะมีอุปกรณ์ครบเลยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ gimbal ตัวจับนะคะ หรือจะเป็นอุปกรณ์เสริมค่ะ แต่ความแตกต่างจะมีในกล่องนะคะของรุ่น Insta สามหกศูนย์ Flow ทู ค่ะ ที่จะมี เอ ไอ Tracker เป็นอุปกรณ์เสริมมาด้วยนะคะ นอกนั้นก็จะได้ของแถมและอุปกรณ์เหมือนกันหมดเลยค่ะ สิ่งแรกที่เห็นเลยนะคะคือ Flow ทู Pro พับแล้วเล็กกว่ารุ่นธรรมดาชัดเจนและเบากว่าเล็กน้อย ด้วย Flow ทู น้ำหนัก สามร้อยหกสิบหก กรัม Flow ทู Pro จะ สามร้อยห้าสิบเจ็ด กรัมเท่านั้นค่ะ วิธีการติดตั้งนะคะ ใส่ตัวจับบริเวณมือถือค่ะ โดยทิศทางของกล้องจะต้องวางให้ถูกต้องแบบนี้นะคะ อยู่ด้านบนลูกศรค่ะ รุ่นธรรมดาว่ากางใช้งานง่ายอยู่แล้วนะคะ แต่รุ่น Pro เนี่ยพัฒนาระบบ Auto Unfolding ค่ะ แล้วก็ล็อกแบบแม่เหล็กใหม่ใช้งานเร็วกว่าและแน่นกว่าด้วย นี่คือพร้อมใช้แล้วนะคะ วิธีการเก็บก็บิดหมุนลงล็อกแค่นี้เองนะคะ ง่ายมากจริงๆค่ะ วิธีเชื่อมต่อกับ iPhone ก็ง่ายมากจริงๆ ค่ะ เป็นแบบ เอ็น เอฟ ซี อัตโนมัติเพียงแค่เอามือถือ วางเข้าไปตรงแท่นนี้แล้วกดเชื่อมต่อ เท่านี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Insta สามหกศูนย์ Flow ทู Pro ได้แล้วค่ะ และทั้งสองรุ่นเขาเล็กขนาดไหน ก็เล็กขนาดพอที่จะพกพาใส่กระเป๋าได้แบบนี้เลยค่ะ โดยฟังก์ชันการใช้งานและปุ่มเมนูเหมือนกันหมดเลยนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้ไม่มีตรงไหนแตกต่างกันเลยค่ะ สามารถสั่งคำสั่งนะคะในการทำงานต่างๆ ผ่านปุ่มกันได้เช่นเดียวกันเลย โดยในรุ่น Pro นะคะ ขาตั้งเนี่ยเขาจะเป็น tripod แบบในตัวแล้วก็เป็นโลหะพร้อมแผ่นกันลื่น ใช้งานจริงแข็งแรงมั่นคงมากขึ้น ด้ามจับออกแบบใหม่ให้จับถนัดมือมากขึ้นนะคะ แล้วก็ Smart Wheel ในรุ่น Pro เนี่ยขนาดเขาจะใหญ่ขึ้น ตอบสนองก็ดีขึ้นค่ะ มีระบบสั่นตอบกลับ Haptic Feedback ด้วยนะคะปามองว่าขาตั้งแบบในตัวเนี่ยค่ะมันทำให้เราใช้งานได้ง่ายแล้วไม่ต้องพกอุปกรณ์เสริมอะไรไปอีกนะคะ และที่สำคัญก็คือมีความแข็งแรงรับน้ำหนักได้ ตัวไม้สามารถยืดความยาวออกมาได้ด้วยอีกค่ะ มาดูกันในส่วนของ Smart View นะคะที่เป็นปุ่มในการควบคุมค่ะ ก็จะมี สี่ ปุ่มหลักๆนะคะ โดยมีปุ่ม Joystick อยู่ตรงกลางค่ะ โดยมีวงล้ออยู่ในชั้นด้านหลัง สามารถทำการปรับซูม ระยะการถ่ายต่างๆ ได้ง่ายด้วยค่ะ ในส่วนของการใช้ฟังก์ชันนะคะ ดับเบิลคลิกสองทีด้านนี้ค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองจากแนวตั้งไปแนวนอน ปุ่มวงล้อตรงนี้เอาไว้ใช้ในการซูมระยะได้เลยนะคะ และกดค้างที่ปุ่มนี้นะคะ จะเป็นการพาเราเข้าไปหน้าไฟล์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปหรือวิดีโอ และก็สามารถหมุนเพื่อดูได้เลยนะคะ กดปุ่มสีด้านบนค้างไว้จะเข้าสู่โหมดของ Barrel Roll ค่ะ เป็นหมุนวงกลมนะคะ และถ้ากดปุ่มตัว C ครั้งเดียวนะคะ มันจะเป็นการถ่ายในโหมด สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้หมุนตามเราโดยรอบเลยค่ะ กดปุ่มด้านหลัง สาม ทีนะคะ จะเป็นการสลับกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังแบบนี้ค่ะ จะมีไฟแสดงสถานะการทำงานด้วยนะคะ แต่ในรุ่น Pro เนี่ยจะเห็นได้ชัดกว่าค่ะ รุ่นธรรมดาจะเล็กกว่าและดูยากกว่า แนะนำกันไปในเรื่องดีไซน์และฟังก์ชันการใช้งานแล้ว เราลองเอาออกไปใช้งานจริงกันดีกว่าค่ะ เพื่อที่จะได้เอามารีวิวให้กับทุกคนที่สนใจ ได้เห็นการใช้งานนะคะที่น่าสนใจแล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ในรุ่นตัว Pro ด้วยค่ะ
พูดถึงในเรื่องของการสั่นกันบ้างทำได้ดีทั้งสองตัวเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นการสั่นแบบสามแกน แต่ว่านะคะในรุ่นของ Flow ทู เนี่ยมันก็จะกันสั่นได้ดีในระดับหนึ่งของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่ Flow ทู Pro มันจะดีกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมก้มนะคะ มุมเงยหรือว่ามุมเสยเนี่ยมันสามารถที่จะให้ภาพนะคะที่มันนิ่งกว่าเสถียรกว่า แล้วก็มีลูกเล่นนะคะที่เยอะขึ้นก็คือในโหมดของ Free Tilt นั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละไม่ว่าเราจะถ่ายในมุมไหนมันยังให้ความนิ่งนะคะ แล้วก็การสั่นได้ดีมากกว่าด้วยค่ะ
และตอนนี้นะคะปั๊มก็ใช้ Insta สามหกศูนย์ Flow ทู ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปั๊มจะลองวิ่งดูนะคะว่า มันจะกันสั่นได้ดีขนาดไหน และสลับมากันที่ Flow ทู Pro กันบ้างค่ะ
ในฟีเจอร์ของ เอ ไอ Tracking นะคะ ในรุ่นของ Flow ทู เนี่ยเขาก็มี Deep Tracking หรือว่า Deep Track สามจุดศูนย์ ซึ่งก็สามารถติดตามได้ดีอยู่แล้ว แต่มันสามารถจะติดตามได้เพียงแค่ หนึ่ง คนเท่านั้นค่ะ แต่ Flow ทู Pro นะคะ เป็น Deep Track สี่จุดศูนย์ ค่ะ ซึ่งติดตามได้ดีกว่านะคะ แล้วก็เสถียรกว่า รวมไปถึงเร็วกว่า และที่สำคัญคือสามารถติดตามได้แบบกลุ่มด้วยนะคะ
ระบบติดตามนะคะยังเป็นแบบซูมอัจฉริยะได้สูงสุดถึง สิบห้า เท่าด้วยค่ะ แล้วก็มีระบบในการจัดองค์ประกอบอัตโนมัติแบบหลายจุดนะคะ คล้ายๆกับจุดตัด เก้า ช่องนั่นเองค่ะปั๊มได้ทำการทดสอบนะคะ โดยที่เราไป tracking ตามน้องหมา ซึ่งก็สามารถที่จะเป็น Animal Tracking ได้นะคะ กับสัตว์ต่างๆด้วยเหมือนกัน ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันล็อกเป้าหมายแล้วนะคะ และนี่แหละค่ะก็คือทางด้านของการจัดองค์ประกอบอัตโนมัติแบบหลายจุด เราสามารถเลือกมุมได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมุมล่างซ้าย มุมบนซ้ายนะคะ หรือว่ามุมตรงกลางตรงนี้เราเลือกกันได้เลยแบบ เก้า จุดค่ะ พอเราเลือก tracking แล้วก็เลือกมุมแล้วนะคะ ทีนี้เราจะเดินไปทางไหนกล้องมันจะหมุนไปจับน้องอยู่ในมุมตรงนั้นที่เราเลือกเลยค่ะ แล้วไม่มีหลุดด้วยนะ เพราะเขาสามารถจับติดตามได้หมุนแบบ ส มร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะคะ อันนี้ปามว่าเจ๋งนะ มันเหมาะกับคนที่ทำงานคนเดียวมากๆเลยค่ะ แล้วมันเลิศไปอีกตรงนี้นะคะ กับการใช้งานสั่งคำสั่งโดยท่าทางหรือว่า gesture นั่นเองนะคะ ให้เราสามารถที่จะเริ่มบันทึกด้วยการชูขึ้นมา สอง นิ้วง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการกดบันทึกแล้วค่ะ และเปลี่ยนมาที่ ห้า นิ้วแบบนี้จะเป็นการเริ่มต้นติดตามอัตโนมัตินะคะ เป็นการสั่งงานผ่านทางท่าทางค่ะ ดีมากๆค่ะ ไม่ต้องมีผู้ช่วย ไม่ต้องมีคนมาคอยช่วยกด เราสามารถทำงานกันได้ด้วยตัวของเราเองเพียงคนเดียวเท่านั้น และที่สำคัญ เอ ไอ Tracking ของเขาดีมากจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะวิ่ง ไม่ว่าจะออกไปกรอบตรงไหน มันตามได้หมดเลยนะคะ หมุนตามกันแบบรวดเร็ว แล้วก็ค่อนข้างแม่นยำด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าปั๊มวิ่งหรือว่าเดินไปเดินมานะคะ พยายามโยกไปโยกมา ยังคงติดตามได้ดีไม่มีหลุดไปที่ไหนเลยนะคะมาดูความต่างของ เอ ไอ Tracking กันชัดๆบ้างนะคะ ด้านซ้ายคือตัว Pro ค่ะ ด้านขวาคือตัวธรรมดา สังเกตว่ากล้องมันจะค่อนข้าง delay กว่ากันนิดนึงนะคะ ตัว Pro จะทำได้ดีกว่าแล้วก็เร็วกว่าค่ะปามลองทดสอบใช้งานจริงนะคะ เราจะต้องกดไปที่รูปมือด้านบนแล้วก็เปิดนะคะ ในการใช้งานให้ครบหมดเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะคะปามลองใช้งานแล้วหลอกท่าทางกันดูว่าเขาจะแม่นยำขนาดไหน เริ่มต้นนะคะ จากการใช้ท่าทางตรงนี้ค่ะ ปั๊บชูสองนิ้วเข้าไปนะคะ เป็นยังไงล่ะอ่ากดบันทึกให้นับเวลาถอยหลังในการเริ่มบันทึกด้วยนะคะ นี่คือการบันทึกวิดีโอแล้วแต่นะคะปั๊มอยากจะลองการติดตามแบบกลุ่มค่ะ ซึ่งมันจะต้องทำเป็นตัว L นะคะทำเป็นรูปแบบเท่นี้ไม่ขึ้นนะ ตามด้วยชูห้านิ้วขึ้นมาค่ะ แบบนี้ฉันขอห้ามไม่ให้เธอไป tracking ใครนอกจากฉัน <laughs> มีคนเดียวเลยนะคะ ตอนนี้มันติดตามแค่ปาล์มนะ สังเกตว่าน้องแป้งนะคะ กับพี่ปาล์มที่อยู่ข้างหลังเนี่ย มันไม่ยอมไป track เลยค่ะ ไม่ว่าปาล์มจะไปทางไหน มันจะ track แค่ปาล์มคนเดียว และพยายามนะคะที่จะทำให้มัน track แบบกลุ่มนะคะ เอาขึ้นมาแนบคางเป็นแบบฉันเท่ฉันสวย มันก็ยังไม่ขึ้นนะ และก็นะคะ ลองดูซิหยุด tracking คนเดียวนะคะอ่ะตอนนี้ tracking หายหมดแล้วนะคะปั๊มก็ยังพยายามทำแบบนี้อยู่นะคะ ดูว่ามันจะขึ้นไหมมันไม่ขึ้นเลยค่ะ ที่ถูกต้องคือตัว L แบบนี้สังเกตได้ดีนะคะ นับถอยหลังและจับ tracking แบบกลุ่มเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะจะเห็น tracking ชัดๆ จะอยู่ซ้ายกับขวาไปที่น้องแป้งแล้วก็พี่ปาล์มส่วนตัวของปาล์มยังมี tracking นะคะ ตามอยู่แต่ไม่ขึ้นสีเขียว และมันจะพยายามทำการรวมกลุ่มของเราไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งตกกรอบไปเลยค่ะ นี่คือจุดดีนะคะ และเนี่ยค่ะ เวลาจะหยุดนะคะ มันจะต้องเป็นตัว L เท่านั้นจริงๆ <laughs> องศาของท่าทางมันต้องได้เป๊ะนะคะ และมาดูกันนะคะว่าฟีเจอร์อะไรบ้างที่มีเฉพาะในตัวของรุ่น Pro ในตัวธรรมดาไม่มีเริ่มกันเลยค่ะ ก็นี่เลยค่ะ กระจกถ่ายเซลฟี่ของเราเองเพื่อให้เราได้ใช้กล้องหลังได้แบบง่ายแล้วถนัดมากขึ้น เพราะว่าหลายๆคนก็ยังชอบความคมชัดของกล้องหลังที่มันมากกว่าดีกว่านะคะ ส่วนใครที่พูดหน้ากล้องไม่ถนัดเลยค่ะ โหมดของ Teleprompter นะคะ หรือว่าอ่านสคริปต์มีให้เลยเราสามารถที่จะกดตรงนี้และพิมพ์สคริปต์เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะได้อ่านพร้อมกับการปรับความเร็วให้ตัวอักษรเนี่ยมันเลื่อนกันได้เลยนะคะ อยากจะได้ช้าเร็วขนาดไหน เราสามารถทำได้ค่ะ ถ้าเราเลือกนะคะอยู่ตรงนี้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเนี่ยมันจะเร็วมากๆเลยนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนโดยเฉพาะนักรีวิวนะคะ ข้อมูลมันเยอะเนี่ยเราเอาใส่ไปอย่างนี้แล้วอ่านได้เลยค่ะ โดยที่ตาของเรายังมองที่กล้องนี่คือจุดดีมากๆ และปั๊มชอบมากเลยกับโหมดนี้ ใครที่ใช้ iPhone และมี Apple Watch ค่ะง่ายไปกว่านั้นอีกเพราะสามารถที่จะควบคุมการใช้งานผ่าน Apple Watch ได้ง่าย ๆเลยนะคะ เข้าไปที่นาฬิกาแล้วเลือกเมนูของ Apple Watch ค่ะ จากนั้นเราสามารถที่จะใช้งานกันได้ ซึ่งปกติเนี่ยปั๊มใช้นาฬิกานะคะ ในการเป็นรีโมทชัตเตอร์อยู่แล้วเนี่ยมันง่ายขึ้นไปอีกตอนนี้มันจะผ่านแอปของ Insta แล้วก็ผ่าน Insta สามหกศูนย์ จะทำให้เราสามารถที่จะบิดซ้ายบิดขวานะคะ หรือว่าเลือกคำสั่งต่างๆ ที่เป็นคำสั่งหลักอะได้ง่ายมากขึ้นด้วยค่ะ แต่ถ้าไม่ได้ใช้ Apple Watch ล่ะ แต่มีมือถือสำรองอีกเครื่องหนึ่ง เอามาควบคุมผ่านมือถือเครื่องที่ สอง ได้เลยนะคะ ฟังก์ชันและคำสั่งคล้ายๆกันเลยกับการใช้นาฬิกาค่ะ โดยที่เราจะเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งมาสแกนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เพื่อที่จะเข้าใช้งานเป็นการควบคุมผ่านมือถือเครื่องที่ สอง แล้วเราก็เอามือถือเครื่องนี้แหละค่ะ ติดตัวไปด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะบันทึกจากระยะไกลตรงไหนก็สามารถทำได้เลย ซึ่งฟังก์ชันการใช้งานหน้าจอต่างๆ ทั้งหมดเหมือนจอมือถือหลักที่เราใช้กันเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าง่ายแล้วก็สะดวกสบาย มีการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้นด้วยค่ะ เราไปกันต่อที่การใช้งานมุมมองของการถ่ายกันบ้างดีกว่านะคะ สามร้อยหกสิบ แบบพาโนรามา barrel roll นะคะ หรือจะเป็น dolly zoom ค่ะ สามารถทำได้ง่ายมากแล้วเยอะด้วยสำหรับโหมดในการถ่าย หรือจะเป็น motion time lapse นะคะ ที่เอาไว้ถ่ายแบบเก็บภาพระยะเวลายาวๆ พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก ก็สามารถทำได้เหมือนกัน หรือว่าเป็นภาพสวยๆของรถยนต์ที่วิ่งในเวลากลางคืนค่ะ และก็มี time shift ด้วยนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่หลายๆ คนก็ชื่นชอบ เริ่มกันที่โหมดง่ายๆเลยถ่าย สามร้อยหกสิบ องศากดปุ่ม C ครั้งเดียวเอากล้องไปวางแล้วนั่งรอไฟล์ภาพสวยๆ กันแบบนี้ได้เลยนะคะ
ในโหมดของ Free Tilt นะคะ คุณก็สามารถที่จะหมุนก้มเงยได้นะคะ โดยที่ไม่มีภาพเอียงเกิดขึ้นค่ะ ให้ภาพและความรู้สึกแบบแปลกใหม่นะ หลาย ๆ มุมมอง อย่างเช่นจะเป็นมุมแบบเครนนะคะ หรือว่าจะเป็นมุมแบบ dolly shot นะคะ ก็สามารถทำได้โดยง่ายเลยค่ะ
วิธีการถ่ายแบบ crane shot อะนะคะ เราดึงด้านบนจนสุดเสร็จปุ๊บ บิดลงมาจะเห็นปุ่มคำว่า off แล้วเราก็บิดมาทางด้านปุ่ม on ค่ะ เท่านั้นเองนะคะ มันจะเซตให้เป็นมุมมองการถ่ายแบบ crane shot ค่ะ จะเป็นมุมมองคล้ายๆกับการถ่ายภาพยนตร์จากมุมต่ำขึ้นมุมสูง และนี่คือไฟล์ภาพที่ได้ประมาณนี้นะคะ ในโหมดของ Barrel Roll ค่ะ เราจะใช้วงล้อตรงนี้ในการหมุนพลิกภาพ เป็นมุมวิดีโอที่แปลกตาไปเลยค่ะ และมุมถ่ายภาพแบบ dolly นะคะ เราก็สามารถทำได้ง่ายด้วย ในการตั้งค่านะคะ การถ่ายภาพต่างๆ จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกด้วย แล้วก็ปรับความคมชัด โฟร์ เค นะคะ หรือว่าจะเป็นแบบ เอช ดี Full เอช ดี ได้ ปรับการตั้งค่าแบบ auto นะคะ หรือแบบ manual ที่เราจัดการเอง ปรับแสง ปรับอะไรเองเนี่ยทำได้อีกเหมือนกันนะคะ การตั้งค่าอื่นๆนะคะ ที่สามารถจะเลือกเองได้เลยก็ดูในโหมดการใช้งานหรือว่าการตั้งค่า Flow ตรงนี้ได้เลยค่ะ ยังมีนะคะโหมดในการถ่ายอีกเยอะด้วยไม่ว่าจะเป็น เอฟ พี วี แบบอัตโนมัติแบบนี้นะคะ การติดตามหรือเป็นการถ่ายแบบการแพนติดตามค่ะ ก็สามารถเลือกได้แล้วก็ตั้งค่าทั่วไปอย่างที่ได้บอกไปนะคะ
และใครที่ใช้ iPhone นะคะ มันมีจุดดีมากๆเลย เพราะว่ามันรองรับ DockKit นะคะของ iPhone ได้แบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ นั่นคือทุกคนสามารถที่จะใช้งานนะคะแอปพลิเคชันมากถึงกว่า สองร้อย แอปนะคะบน iPhone ที่เขาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์กล้องของ iPhone ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Facebook นะคะเขาจะมีโหมดของการถ่ายวิดีโออยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็สามารถที่จะใช้ เอ ไอ Tracking เหล่านี้นะคะในแอปต่างๆที่เป็นของ DockKit iPhone กันได้เลยค่ะ ซึ่งอันนี้จะเฉพาะ iPhone เท่านั้นนะ ส่วน Android นะคะ ถ้าใครอยากจะใช้งานแบบเต็มรูปแบบนะคะ ได้ฟังก์ชันฟีเจอร์ครบๆแบบนี้ก็จะต้องใช้ตัวนี้ค่ะ
คือ เอ ไอ Tracker นะคะที่เราสามารถซื้อเพิ่มได้ ตัวนี้คือใช้ได้สมบูรณ์มากที่สุดกับ Android ด้วยเลยนะคะ แล้วก็ยังมีไฟให้ความสว่าง สาม สีด้วยค่ะ ติดตั้งง่ายๆนะคะ เข้าไปบริเวณตรงนี้ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์นี้ทำให้เราไม่ต้องเข้าใช้งานแอปพลิเคชันของ Insta สามหกศูนย์ ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องที่อยู่ในแอปตัวไหน หรือว่าเป็นกล้องหลักของ iPhone ก็สามารถใช้งาน เอ ไอ ได้เลยค่ะ
ทีนี้มาสรุปแล้วกันนะคะคำถามคือถ้าเราใช้งานโดยทั่วไปนะคะ ใช้ถ่าย vlog เดินทางท่องเที่ยวทั่วไป ตัวนี้พอแล้วนะคะสำหรับ Insta โฟร์ ทู ค่ะ แต่นะคะถ้าคุณอยากจะได้งานที่มืออาชีพ เหมาะกับคนที่ท่องเที่ยวคนเดียวเป็นประจำและอยากจะถ่ายภาพวิดีโอ ถ่ายภาพต่างๆนะคะ ด้วยตัวของคุณเองแบบง่ายๆ มารุ่นนี้กันเลยค่ะกับ Insta โฟร์ ทู Pro นะคะ เพราะว่ามันครบจบกว่า แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ที่เพิ่มเติมเข้ามามากมายค่ะ ซึ่งนี่ก็คือเหมือนทางเลือกนะคะ หรือว่า guideline หลักๆ จากปาล์มละกันว่า แต่ละรุ่นเหมาะสมกับใครนะคะ แล้วก็สนใจในเรื่องการใช้งานยังไงลองถามตัวเองกันดูก่อนนะ ทีนี้คนมาถามเรื่องของราคานะคะ ราคาในรุ่นของ Insta โฟร์ ทู Pro นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ค่ะ ราคาประมาณนี้นะคะ มันจะมีโปรโมชั่นของแต่ละร้านค้าที่เขาไม่เหมือนกันเนาะ ก็ลองดูกันได้เทียบราคากันไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นในเซตของ Creator Kit เนี่ย มันจะมีพวกไฟนะคะ มีอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเติมเข้ามา ก็จะมีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงค่ะ ก็ลองดูนะคะว่าสนใจแล้วก็มีการใช้งานหลักเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ลองตัดสินใจเลือกซื้อกันดูได้ค่ะ ใครใช้รุ่นไหนยังไงกันบ้าง ก็มาแชร์ มาคอมเมนต์ แล้วก็แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยนะคะหวังว่าในคลิปนี้เนี่ยน่าจะทำให้ทุกคนตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นค่ะ และถ้าชอบแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้กับ Along กันด้วยนะคะ ใน อี พี หน้าเราจะพากันไปเที่ยวที่ไหน หรือมีสินค้าอะไร gadget ต่างๆ อะไรใหม่ๆที่น่าสนใจมาแนะนำกันก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ